สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ใครมาถึงแล้วเชิญรายงานตัวด้วยนะฮะว่าอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่ประเทศไหน วันนี้มีประเด็น นะครับที่ น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องของการต่างประเทศ สถานการณ์ของเกาหลีเหนือกับสหรัฐอเมริกา นะฮะความขัดแย้งในเอเชียนะครับที่มีหลักสำคัญของความขัดแย้งที่อ้างถึงนิวเคลียร์แต่ข้อเท็จจริงแล้ว มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของแหล่งพลังงานน้ำมันขนาดใหญ่ในหมู่เกาะสแปรลี นะครับที่สหรัฐจะพยายามเข้า มาทำการครอบครอง ในขณะที่สถานการณ์เวเนซุเอลาถึงกันมีการขับไล่ทูต นะครับที่เกาหลีเหนือกับสหรัฐการเจรจาที่เวียดนามก็ล้มเหลวด้วย เวเนซุเอลาก็วุ่นวาย นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะ หลักการเมืองตอนนี้เข้าสู่การแตกหักและก็การเปลี่ยนแปลง เกาหลีเหนือนะครับทำ สารคดีประชุมซัมมิต นะครับ ชวดช็อตหวาน คิมจองอึนกับทรัมป์แต่ไม่พูดถึงความล้มเหลว สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ รายงานว่าเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพนะฮะภาพยนตร์เกี่ยวกับการประชุมซัมมิตครั้งที่ 2 ของผู้นำคิมจองอึนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งการเจรจาเกี่ยวกับวิธีการยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ของเปียงยาง ประสบกับความล้มเหลวแต่ได้เห็นผู้นำสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ ล่ำลานะอย่างเป็นมิตร นี่คือสิ่งที่สื่อวิพากษ์วิจารณ์ถึงแม้ว่าการเจรจาจะเหลวแต่ก็การลาก็มีมิตรเกิดขึ้น ในขณะที่ศูนย์ผลิตขีปนาวุธข้ามทวีปของเกาหลีเหนือนะครับเริ่มมีความเคลื่อนไหวด้านทรัมป์นะฮะโอดผิดหวังหากคิมไม่รักษาสัญญา สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ตรวจสอบการเคลื่อนไหวผิดปกติที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับข้ามทวีปของเกาหลีเหนือขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนไกลๆว่ารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่ง หากเกาหลีเหนือเนี่ยซ่อมโรงงานจรวด ให้กลับมาใช้งานได้อีกแน่นอนเนี่ยเกาหลีเหนือไม่ทำสิแปลกเพราะอะไรสหรัฐคว่ำเฉยๆนะ ไม่ยอมรับ การเจรจาถึงแม้ว่าเกาหลีเหนือจะถอนก็ต้องสร้างต่อ นะครับในขณะที่ศูนย์ ยิงดาวเทียมแต่กิจกรรมทางเกาหลีเหนือยังนิ่งหลังจากที่ซัมมิตคิมจองอึนกับทรัมป์นะ การเจรจาระหว่างทรัมป์กับคิมจองอึนเนี่ย นะ สหรัฐบอกว่าล้มเหลว นะ เพราะว่า คิมจองอึนหรือเกาหลีเหนือเนี่ยต้องการที่จะให้ ยกเลิกการบอยคอตเขา แต่สหรัฐอเมริกาไม่ยอม คิมจองอึนก็เลยกลับไปเคลื่อนไหวในการจะสร้างต่อไป เพื่อกดดันทรัมป์ก็คุณไม่ยอมเยอะก็สร้างต่อจบอย่างนี้เอง ในขณะที่จีนนะครับ ชื่นชมความอดทนของปากีสถานในความขัดแย้งกับอินเดีย สำนักข่าว AFP รายงานว่าจีนชื่นชมความอดกลั้นอดทนของปากีสถาน และความตั้งใจที่จะเจรจากับอินเดียเพื่อบรรเทาความตึงเครียดระหว่างสองประเทศหลังจากที่เกิดเหตุความรุนแรงในแคชเมียร์นะครับ ฝั่งอินเดียเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับก่อนหน้านี้ มีการไปโจมตี นาวิกโยธินของ อินเดียเสียชีวิตไปถึง42ราย นะครับอินเดียก็จะเอาคืนนะส่งกองกำลัง เป็นหน่วยบิน <coughs> เป็นเครื่องบินไปถล่ม กลุ่มกบฏ ที่แคชเมียร์นะครับปรากฏว่า ปากีสถานเอาคืนนะยิงเครื่องบินของอินเดียร่วงไป2ลำแล้วก็ปล่อยตัวประกันมาซึ่งเป็นนักบิน ปรากฏว่าโดรนของอินเดีย โดรนของปากีสถานเข้ามาล้ำน่านฟ้าของอินเดียก็ยิงโดรนของปากีสถาน เรือดำน้ำของอินเดีย ข้ามน้ำไปเลยมานิดหน่อยฮะ ปากีสถานก็เอาเรือดำน้ำไล่ <laughs> นะฮะที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดเรื่องนาวิกโยธินเสียชีวิตไป42รายเนี่ย จากเหตุวางระเบิดของกลุ่มกบฏ ที่อยู่ที่แคชเมียร์เนี่ย ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็สนับสนุนให้อินเดีย เอาคืนปากีสถานนะก็เลยเกิดเหตุการณ์บานปลายตราบจนถึงปัจจุบันจีนก็มาชมเชยว่าดีแล้วที่ปากีสถานใจเย็นไม่เร่งเข้าสู่สงคราม ในขณะที่ทรัมป์ยกเลิกคำสั่ง CIA นะครับเผยยอดผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการโดรนติดอาวุธ สำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับประกาศยกเลิกนโยบายที่จะกำหนดให้สำนักข่าวกรองกลางหรือ CIA ต้องเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแบบไร้คนขับหรือโดรน นะ เขาไม่ให้เปิดเผยเพราะอะไรเพราะว่าเปิดเผยเมื่อปุ๊บเนี่ย ก็ถูกมองว่าโดรนเนี่ยไม่มีคุณภาพ นะครับมีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นนะก็อยากสุดท้ายมันจะผลกระทบกลับมาคือมันจะต้องมาเล่นงาน ว่าโดรนเนี่ยเหล่านี้ไม่มีคุณภาพไม่มีคุณภาพปุ๊บก็ไม่ควรจะเอามาใช้ จะเป็นปัญหาก็เลยไม่ให้เปิดเผยข้อมูลก็หลักนี้ก็สหรัฐก็ทำถูกแหละ นี่ครับ ในขณะที่HUAWEI ยื่นฟ้องรัฐบาลของสหรัฐอเมริกากีดกันทางธุรกิจล็อบบี้พันธมิตรเลิกใช้อุปกรณ์ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า HUAWEI เทคโนโลยีนะครับบริษัทโทรคมนาคมขนาดใหญ่ของจีน ยืนยันว่าได้ดำเนินการฟ้องร้องต่อรัฐบาลของสหรัฐอเมริกากรณีที่ออกกฎหมายความมั่นคงในปีที่แล้ว ซึ่งมีลักษณะกีดกันทางธุรกิจของ HUAWEI อย่างไม่เป็นธรรม นะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็เกิดขึ้นจากสงครามเศรษฐกิจ นะครับที่สหรัฐอเมริกาเปิดทฤษฎีโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตามหลัก American First หรือหลักชาตินิยม นะครับยกเลิกนะครับสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ AFP นะครับสิทธิพิเศษทางการค้า นะครับไปยังประเทศต่างๆนะจากนั้นก็เริ่มมีการกดดันสินค้าโทรคมนาคมของจีนกดดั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 น พอกดดันเรียบร้อย นะครับ ก็ทำให้มีการจับกุมผู้บริหารของ HUAWEI เหมิงหว่านโจวไว้เป็นตัวประกัน นะครับความขัดแย้งตอนนี้ก็ทำให้สภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ ราคาน้ำมันลงทองคำขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบแรง นะครับ แล้วก็ OECD ปรับลด การคาดการณ์ของเศรษฐกิจโลก สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันสหรัฐอเมริกาปรับลดนะครับหลังพบคลังปิโตรเลียมสำรองภายในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมากส่วนวอลล์สตรีทปิดลบแรงนะครับจากความกังวลต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจขณะที่ทองคำขยับขึ้นเล็กน้อย เหตุ ดอลลาร์อ่อน ค่าลง นะครับนี่คือสถานการณ์ของเศรษฐกิจนะครับ ในขณะที่เอเชียเอาด้วยเล็งขอจับมือ ลักเซมเบิร์กลุยทำเหมืองแร่ในอวกาศ สำนักข่าวรอยเตอร์ นะครับรายงานว่ารัสเซียผู้ผลิตนะครับทรัพยากรธรรมชาติชั้นนำของโลก มีแผนเข้าร่วม ลักเซมเบิร์กนะครับร่วมกับลักเซมเบิร์กในโครงการทำเหมืองแร่ในอวกาศจากการเปิดเผยของธัญนาโกริโควานะครับรองนายกรัฐมนตรีของ แดนหมีขาว เอากันขนาดนี้เลย มาดูกันในเวเนซุเอลาฮะก็คงจะเป็นประเด็นหลักจนถึงขนาดนี้เวเนซุเอลาไล่ทูตเยอรมนีออกจากประเทศฐานไปร่วม ต่อต้านผู้นำค้าน กลับมาตุภูมิ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐบาลเวเนซุเอลาไล่เอกอัครราชทูตของเยอรมนี ออกจากประเทศ นะครับ ตามคำกล่าวหาแทรกแซงกิจการภายในนะครับขณะที่กลุ่มสื่อมวลชนเผยว่านักข่าวอเมริกันคนหนึ่งถูกจับตัวไป ในขณะที่ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรเดินทางปราบปรามอย่างหนัก ต่อพวกที่ท้าทายอำนาจของเขา จำได้ไหมฮะ สถานการณ์ในเวเนซุเอลาตอนนี้ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเข้าแทรกแซงกิจการภายในของเวเนซุเอลาผมเคยเรียนไปแล้วตอนนี้ก็เห็นชัดเลย นะครับไล่ทูตเยอรมนีจับ คนของสหรัฐอเมริกาที่เป็นสายลับของแต่ละประเทศที่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศ เวเนซุเอลาเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสถานการณ์เวเนซุเอลาเป็นแบบนี้ เพราะ เวเนซุเอลามีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็รายได้หลักของเวเนซุเอลามาจากแหล่งพลังงานน้ำมัน ที่ผ่านมารัฐบาลก็ใช้ประชานิยมเต็มสูบเลยช่วยประชาชน สหรัฐอเมริกาก็เดินกลยุทธ์ในฝั่งสหภาพยุโรปก็เดินกลยุทธ์ในสงครามน้ำมันก็บีบเวเนซุเอลา จะต้องให้สัมปทานฝ่ายตัวเองเอาไปไงเหมือนกับพม่าเหมือนในซีเรียปัจจุบันนี้หลักการเดียวกันเหมือนใน บล็อกที่3ในอ่าวไทยในประเทศไทยก็เผชิญกับสถานการณ์เดียวกันที่มีบริษัทเอกชนของฝั่งสหรัฐเนี่ยเข้ามากับการครอบครอง นะครับในตะวันออกกลางก็มีรัสเซียมี ฝรั่งเศส นะครับ มี สหรัฐอเมริกานะฮะก็เป็นนกลไกที่มีการขับเคลื่อน ในกระบวนการทางความคิดในลักษณะเช่นนี้ นะครับ พอเป็นอย่างนั้นเป็นผลก็ใช้วิธีการบอยคอต นิโคลัสมาดูโร ก็ปรากฏว่าโดนโจมตีโดนกดดันจนสภาวะเศรษฐกิจ ของเวเนซุเอลาล่ม นะครับล่มเสร็จเรียบร้อยเขาก็จัดม็อบขึ้นมา สนับสนุนฮวนกวยโด นะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งเป็นประธานรัฐสภา ฮวนกวยโดก็เอาแหล่งน้ำมันไปตั้งคณะกรรมการของ ฝั่งสหรัฐอเมริกามาเป็นคณะกรรมการพลังงาน คือยกแหล่งน้ำมันให้ว่าง่ายๆนะครับให้ฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ปลุกประชาชนสหรัฐก็หันมายืนฮวนกวยโดแล้วก็สู้หลักการเดียวกันล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นในซูดานนะครับ ซูดานซีเรีย นะครับแล้วก็ที่เวเนซุเอลา ผลจะแพ้ชนะ นะครับไม่ว่าเวเนซุเอลานิโคลัสมาดูโรจะชนะหรือฮวนโกยโดชนะ ผลสุดท้ายแหล่งพลังงานน้ำมันนั่นแหละ จะตกอยู่ที่มหาอำนาจยกตัวอย่างเช่นในซีเรีย นะครับในซีเรียสุดท้าย แหล่งพลังงานน้ำมันตกเป็นของรัสเซีย รัสเซียเข้าไปครอบครอง ในซาอุดิอาระเบียก็มอบให้บังหลุม นะหลังจากที่สงคราม ในซีเรียเนี่ยปรากฏว่ารัสเซียไปสนับสนุนอัสซาด ประธานาธิบดี ของซีเรียชนะ <coughs> นะกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียต้องเดินทางไปพบวลาดิเมียร์ปูตินถึงรัสเซียเลยนะครับ แล้วก็เซ็นสัญญา แหล่งน้ำมันบางแห่ง ในซาอุดิอาระเบียมีเยอะไงก็ยกให้ ทาง รัสเซียไปนะครับ หลักขณะนี้สงครามหลักๆมันเป็นสงครามพลังงาน <coughs> นะครับ ใครดูการเมืองการต่างประเทศแล้ว จงพิจารณาในประเทศไทย การต่อสู้ขณะนี้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นความขัดแย้งที่พูดถึงน้ำมันเนี่ยมันเกิดจากผลประโยชน์ แหล่งพลังงาน นะครับเป็นสำคัญ ดูประเทศอื่นเราจะเข้าใจว่า ประเทศไทยควรจะดำเนินการอย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ